ไปดูยังไปดูยังไปดูยังนี่ไง
เดี๋ยวพี่โอเดี๋ยวพี่โอพาไปดูเดี๋ยวพี่โอพาไปดู
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ซุงไม่ต้องไป
ถามคิวเขายังถามคิวยังคุณก็ได้อย่างเดียวเลย
มามามา
มองหน้าคอนอีก
ไม่ไปไปได้
ประมาณนี้
อยากดูไหมอยากดูไหมการ์ด
อยากดูครับอยากดู
พี่โอซื้อตั๋วให้น้องหน่อย
ได้เลยครับ ยินดีมากครับ
หนึ่งร้อยใบเนี่ยทั้งทั้งออฟฟิศ
โอ้โหได้เลยทั้ง Love Potion เลย
เหมาโรง
ก็จากหกสิบล้านเป็นเจ็ดสิบล้านแต่พี่ว่าสิบล้าน
เออเจ็ดสิบล้าน
ได้
เออ
ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวให้การ์ดไปดูบางออเดอร์บางบางครั้งอาจจะหลุดก็ลองลองดูก็จะเป็นตะกร้าเนี่ยจะเป็นตะกร้าโปรโมชั่นนะครับก็ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อาจจะไม่ได้เหลือครบทุกสีแล้ว
ใช่
นานๆมาไลฟ์กันทีหนึ่งซึ่งอันนี้ก็คือครบรอบสิบเอ็ดปี
อ่านไม่ทัน
แต่คนก็ยังกดกันอยู่เลยตอนนี้ คนก็ยังสู้
ศูนย์หกเหลือไหมคะ
ศูนย์หกหมดไปแล้วนะจ๊ะ
หมดแล้วจริงๆเหรอคะ มี refresh ตะกร้าใหม่ไหมคะ
ดูไปดูให้
ตอนนี้นะคะลิฟต์ยังเหลือ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด ค่ะศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสิบเอ็ด
มาสิ มา
อุ้ยเหลือ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็สิบเอ็ดค่ะ
ศูนย์เจ็ดที่เธอชอบถือ
อ่า ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดมันจะมี glitter ด้วยนะคะทุก
ใช
ใช่ครับศูนย์
คน
่ค่ะ
เจ็ดเป็น
เธอ
Aurora Glaze
ใช่บางทีแบบไม่ได้อยากให้มีสีเยอะมากเป็นสีนูดๆอ่อนๆมันจะมีโอ้โหมองไม่เห็นเลยช่วยด้วยสิ
สี นุดนูดอ่อน
อ่า
ๆ เพราะอ่อนมาก
เออไม่มันมีสีพี่โอแต่ว่ามันใสไงนึกออกปะแสงมันแรง
ใช่ครับ แสงแรง
ศูนย์เจ็ดเนี่ยจะเป็นชมพูอ่อนๆมี glitter ก็คือสามารถทาไปโรงเรียนได้
เออ
สามารถทา top up กับตัวอื่นได้
นี
ใช่
่
ใช่ค่ะ
ใช่ ถ้าเรามีลิป matte อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็ซื้อไป top ได้เลย
สามารถทาศูนย์ห้า กับ ศูนย์เจ็ด ได้นะ เพราะว่า ศูนย์ห้า เนี่ยจะเป็นส้มอิฐ
ไหนดูซิ
ใช่ สีส้มอิฐ แล้วถ้าอยากให้ปากวาวมี glitter ก็กดไปคู่กันได้เลยค่ะ
สมมุติถ้าสุดอ่ะขอยืมมือพี่โอหน่อย
ศูนย์ห้าครับ
ใช่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า นะคะ ศูนย์ห้า จะเป็นสีส้มอิฐออกตุ่นๆอ่า
ใช
ตัว่นี้ก็เป็น everyday look ได้เลย ทาได้ทุกวัน ใช่ กดตะกร้าได้เลยนะคะทุกคน
นี่
บับ
ใครเป็นสายฝอจริงว่าเหมาะมากเลยนะสีส้มอ่ะ
ทุก อ่าเป็น everyday look ได้
ใช
แล้วก็แบ่บสายฝอคือถูกใจสีนี้เลยค่ะ
แล้วก็อาจจะ top up ด้วยอัน นี้
top up ด้วย ศูนย์เจ็ด อุ้ยจะมีความแบบวาวๆ มันมันอุ้ยสีน่ารักมาก
นี่ใช่ คืออยากแบบเพิ่มความน่ารักนะคะก็เอาศูนย์เจ็ดกับศูนย์อะไรนะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
ศูนย์ห้าได้เลย
ไปด้วยกันได้เลย ใช่